สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Nesttie นะคะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการบำรุงไข่แล้วก็สเปิร์มนะสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวทำเด็กหลอดแก้วอยู่เนาะเข้าสู่ประเด็นเลยนะคะทุกคนในส่วนของผู้หญิงนะคะเดี๋ยว Nesttie จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับการบำรุงไข่ก่อนเนาะว่า Nesttie ทำอะไรยังไงบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อกันที่ในส่วนของคุณผู้ชายนะคะในเรื่องของการบำรุงสเปิร์มเนาะจะบอกไว้ก่อนว่าทั้งสองอย่างเนี้ยนะคะทั้งไข่แล้วก็สเปิร์มเนี่ยเป็นตัวตั้งต้นสำคัญเพื่อที่จะมี baby นั่นเองเนาะถ้าเกิดว่าตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยบกพร่องนะในเรื่องของคุณภาพเอยอะไรเอยเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้การที่เราจะมีลูกเนี่ยมันจะยากมากขึ้นนะคะบำรุงแล้วเนี่ยเราต้องบำรุงทั้งสองคนเนาะเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการแล้วก็ในการเข้าสู่กระบวนการเพื่อนๆก็ทราบดีว่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากทำหลายๆรอบเนาะทางที่ดีเตรียมตัวไปให้ดีที่สุดแล้วก็เข้าสู่กระบวนการเราจะไม่มีความกังวลแล้วก็จะไม่มีความลังเลหรือสงสัยในตัวเองเลยว่าเอ้ยเราทำมาดีมากพอแล้วหรือยังเพราะว่าเราจะทำให้ดีที่สุดเลยก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนะคะอย่างน้อยสามเดือนเนาะซึ่ง Nesttie ทำแบบนี้ก่อนที่จะไปทำเด็กหลอดแก้วที่ไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ baby มาเนี่ยทำทั้งหมดสามเดือนเต็มๆเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะคะแล้วก็จริงจังมากด้วยการจริงจังในที่นี้ไม่ได้เครียดนะคะแล้วก็ไม่ได้หมกมุ่นเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกแบบว่าต้องทำต้องทำเนาะเพราะว่ามันจะส่งผลต่ออารมณ์ด้วยแต่ว่าการทำแบบนี้เรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเราทำเพื่ออะไรสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเราแล้วเราทำเพื่อที่เราอยากที่จะเข้าสู่กระบวนการเพื่ออยากจะมีลูกนั่นเองเนาะ Nesttie คิดว่าเราตั้งใจตั้งแต่ครั้งแรกมันจะทำให้เราประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะบำรุงไข่สำหรับผู้หญิงเนาะมันก็จะมีหลากหลายอย่างคือมันมีหลายปัจจัยที่จะทำให้ไข่เรามีคุณภาพที่ดีที่สมบูรณ์นะคะอันนี้ไม่ได้บอกว่ามันจะสามารถเพิ่มจำนวนไข่ตั้งต้นของเราได้เนาะแต่ว่าเราจะทำไข่ตั้งต้นที่เรามีอยู่ในสต็อกของเราเนี่ยให้มีคุณภาพมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเราต้องช่วยคุณหมอไปด้วยอะทุกคนเทคโนโลยีของเขาคลินิกเขาดีอยู่แล้วนะคะปัจจัยหลักๆเนี่ยก็คือตัวเราเองเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองไปเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการเนาะอย่างแรกเลยนะคะก็คืออาหารเนาะอาหารมันก็จะมีหลายส่วนหลายอย่างมากๆเลยนะคะมีทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันผักผลไม้การทานของ Nesttie นะคะก็จะเน้นในเรื่องของโปรตีนมากๆเลยเพราะว่าไข่เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าส่วนประกอบของเขาเนี่ยมันมีโปรตีนเป็นหลักเหมือนไข่ไก่อะค่ะทุกคนไข่ไก่มันก็มีโปรตีนเนาะแล้วก็มีไขมันดีอะไรอย่างเงี้ยมีสารอาหารดีๆที่อยู่ในนั้นนะคะไข่ของเราก็เหมือนกันเนาะมีโปรตีนเป็นองค์ประกอบหลักเนาะ Nesttie ก็จะทานโปรตีนเป็นหลักนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่สะดวกที่จะซื้อในส่วนของโปรตีนสำหรับคนที่ตั้งครรภ์เลยเฉพาะแบบเหมือนโปรตีนที่เขาดีไซน์สำหรับคนที่ต้องการจะมีลูกก็ทานเป็นโปรตีนทั่วไปได้เลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ปลาแซลมอนเนาะเป็นเนื้อไก่เป็นกุ้งนะคะเป็นสัตว์เนื้อขาวมากกว่าที่จะเป็นเนื้อแดงนะคะแต่ถามว่าทานเนื้อสัตว์ที่เป็นเนื้อแดงไหมก็ทานอยู่นะคะแต่ก็พยายาม balance เนาะเพราะว่าเนื้อแดงมัน ย่อยยากอะไรแบบนี้ด้วยนะคะแล้วแต่ร่างกายคนด้วยเนาะในส่วนของนมด้วยนะคะ nesttie ก็จะทานนมที่มันหลากหลายก็จะมีนมแพะนมอัลมอนด์นมแมคคาเดเมียโอ๊ตอะไรแบบนี้เนาะ nesttie ก็จะเลือกทานในส่วนนั้นนะถามว่าทำไมถึงไม่ทานนมวัวเนาะเพราะว่าซี่ไม่ค่อยถูกกับนมวัวอยู่แล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งเราไม่เคยทานมาก่อนแล้วถ้าเรามาทานเยอะๆโดบๆไปอะไรแบบนี้มันก็จะส่งผลให้ลูกแพ้แลคโตสด้วยนะคะแต่ว่ามันมีเหตุผลอยู่ข้างในนั้นนะเดี๋ยว nesttie จะบอกรายละเอียดอีกทีนึงว่าให้เพื่อนๆไปดูคลิปไหนเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นไข่เนาะในส่วนของไข่ไก่เอยไข่เป็ดเอยนะคะก็จะกินสลับกันไป nesttie จะทานวันละสองลูกเนาะเอามาต้มเอามาเจียวเอามาทอดอะไรได้เลยนะคะในส่วนของเต้าหู้ก็ทานบ้างสลับกันไปเนาะเพื่อที่จะให้ได้โปรตีนที่มันมาจากหลากหลายแหล่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วนะคะทุกคนถั่ว nesttie ก็จะทานเป็นอัลมอนด์นะคะก็จะทานหนึ่งกำมืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็บางครั้งก็จะสลับกับพวกเมล็ดฟักทองนะคะแล้วก็จะมีพวกวอลนัทพวกถั่วรวมต่างๆรวมไปถึงงาดำด้วยนะคะงาดำเนี่ยก็จะทานตลอดเลยเพื่อที่จะเสริมสร้างแคลเซียมอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะต่อมาก็คือในส่วนของคาร์โบไฮเดรต nesttie เนี่ยจะทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเนาะเราก็จะสลับกับข้าวบาสมาตีนะคะที่บ้านก็คือจะทานข้าวบาสมาตีเป็นหลักอยู่แล้วซึ่งข้อดีของการทานข้าวบาสมาตีเนี่ยเขาแบบมีคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ใน basmati rice เนี่ยมันจะน้อยกว่าข้าวจัสมินมากๆหรือว่าข้าวหอมมะลิบ้านเรานั่นแหละกินในปริมาณที่เยอะใช่ไหมคะเราสามารถที่จะเติมบาสมาตีเข้าไปแบบเต็มจานได้โดยที่น้ำตาลในเลือดเราไม่ดีดมากเกินไปเราไม่ได้รับคาร์โบไฮเดรต over อะไรแบบนั้นเนาะก็สามารถที่จะควบคุมปริมาณของคาร์โบไฮเดรตได้คุมปริมาณน้ำตาลด้วยเนาะเออในส่วนของความหวานนะคะให้งดหวานไปเลยนะให้งดหวานไปเลยสามเดือนนั้นก็คือไม่ทานเลยนะคะทำไมถึงต้องลดหวานเพราะว่ามันจะไปกระตุ้นอินซูลินใช่ไหมมีผลต่อการกระตุ้นฮอร์โมนบางอย่างเป็นฮอร์โมนเพศในร่างกายอะไรแบบเนี้ยข้อมูลเดี๋ยว nesttie บอกอีกทีนะคะว่าให้ไปศึกษาที่ไหนยังไงเนาะคนที่เป็น PCOS เนี่ยเขาก็จะไม่ให้ทานหวานเลยเนาะซึ่งมันมีผลต่อฮอร์โมนต่อการผลิตไข่งดไปได้ก็จะดีมากเนาะใช้ความหวานแทนน้ำตาลแทนนะคะพวกหล่อฮักกล้วยหรือว่าหญ้าหวานหรือว่าอินทผลัมอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากกินของหวานจริงๆนะมาที่ส่วนของไขมันนะคะไขมันอันนี้ก็คือ nesttie จะทานอะโวคาโดเนาะไขมันก็ต้องเป็นไขมันดีใช่ไหมคะเมื่อกี้เราได้ไขมันจากจากในถั่วแล้วด้วยเนาะแล้วก็เลื่อนมาก็จะเป็นไขมันเลยก็จะมีอะโวคาโดนะที่ทาน nesttie ก็จะราดน้ำผึ้งลงไปนะคะแต่ว่าน้ำผึ้งในที่นี้ nesttie จะทานกับน้ำผึ้งมานูก้าหรือว่าน้ำผึ้งชันโรงก็ได้นะคะเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวๆอยู่ในนั้นนะคะจะไม่ได้หวานจัดหวานมากเนาะการทำอาหารใดๆเนี่ย nesttie ก็จะทำอาหารด้วยน้ำมันมะกอกนะคะน้ำมันมะกอกมันก็จะมีหลายแบบใช่ไหมทุกคนก็จะมีแบบผัดแบบเอามาราด dressing อะไรแบบเนี้ย nesttie ก็จะซื้อมาประมาณ สองสาม แบบให้เราสามารถที่จะเอามาผัดได้โดนความร้อนได้ถ้าเกิดว่าเราจะทานเป็นสลัดเราก็จะใช้ในส่วนของ extra virgin olive oil เอามาใส่ประมาณนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของผักแล้วก็ผลไม้เนาะตามคัมภีร์ที่ nesttie อ่านมาสำหรับการบำรุงไข่เนาะเขาบอกว่าให้ทานผักวันละหนึ่งถ้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราก็ทานไม่ไหวเนาะจะพยายามทานให้ได้หนึ่งมื้อต่อวัน สมมติเราทานสามมื้อเนี่ยหนึ่งมื้อของวันก็จะมีผักสลัดอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ผลไม้ก็จะไม่ทานผลไม้ที่มีรสหวานจัดๆนะคือทานได้ให้พอหายอยากนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทานพวกเบอร์รี่กีวีอาจจะมีมะม่วงเสริมมาบ้างนิดนึงบางทีมันหน้ามะม่วงเราก็อยากทานเนาะแต่ก็คือไม่ได้กดดันตัวเองมากขนาดนั้น แต่ถามว่าจริงจังแล้วก็ลดลงกว่าแต่ก่อนไหมในเรื่องของความหวานก็คือแน่นอนอยู่แล้วสามเดือนนี้เราต้องทุ่มเทให้สุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมะเขือเทศเนาะ nesttie ก็จะทานด้วยเพราะว่าข้างในมะเขือเทศเนี่ยมีไลโคปีนมันก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของปรับสมดุลฮอร์โมนหรืออะไรยังไงเนาะเกี่ยวกับการตกไข่นู่นนี่นั่นด้วยอะไรแบบนี้นะคะเออถ้าข้อมูลผิดเดี๋ยว nesttie ให้ข้อมูลที่ถูกต้องอีกทีนะ <laughs> ขอย้ำเป็นอีกครั้งหนึ่งต่อมานะคะในส่วนสุดท้ายของอาหารเลยก็จะเป็นในหมวดของวิตามินนะคะทุกคนวิตามินที่ nesttie ทานนะคะก็จะมีแบบพวก fish oil เนาะมีโฟลิกแน่นอนอยู่เราต้องทานโฟลิกก่อนที่เราจะท้องอย่างน้อยสามเดือนอยู่แล้วนะคะวิตามินดีเนาะแล้วก็โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะที่ nesttie ทานนะซึ่งร่างกายของ nesttie เนี่ยมีธาตุเหล็กที่สูงนะ nesttie จะไปทานฮอร์โมนรวมไม่ได้เพราะว่าเขามีธาตุธาตุเหล็กอยู่ในนั้นเนาะก็เลยต้องทานเป็นแยกเม็ดแยกกระปุกแบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีปัญหาอะไรสามารถที่จะซื้อวิตามินสำหรับเตรียมท้องเตรียมตั้งครรภ์มาทานได้เลยเนาะเป็นวิตามินรวมอะไรแบบเนี้ยอ่า nesttie จะทานในส่วนของขิงดำนะคะเป็นน้ำเป็นน้ำขิงดำเนี่ยก็จะทานก่อนนอนเนาะขิงดำเขาก็จะมีฤทธิ์ที่แบบร้อนแรงเนาะอันนั้นก็จะช่วยในส่วนทำให้มดลูกอุ่นนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายเราอุ่นด้วยอะไรแบบนี้เนาะเพื่อที่จะแบบเตรียมมดลูกไปด้วยในตัวแนะนำว่าให้ทานน้ำทานอะไรให้เสร็จก่อนหนึ่งทุ่มนะคะเพราะว่าดื่มน้ำหลังหนึ่งทุ่มดื่มอะไรหลังหนึ่งทุ่มเนี่ยเราจะปวดเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วมันจะเป็นการรบกวนการนอนของเราทานน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตรชาดอกคำฝอย <laughs> ชาดอกคำฝอย nesttie ก็จะทานในช่วงของการมีประจำเดือนนะคะแต่ว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเราจะไปเก็บไข่ทำเด็กหลอดแก้วเนาะก็ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะคะทานได้เลยทานทานยาวๆได้เลยเนาะทำไมถึงต้องกังวลสำหรับคนที่มีน้องแบบธรรมชาตินะคะเพราะว่าชาดอกคำฝอยเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์ในการขับลิ่มเลือดเนาะถ้าเกิดว่าเราทานตลอดทั้งเดือนแบบนี้สมมุติว่าเราเราท้องมีน้องแล้วเนี่ยก็อาจจะมีฤทธิ์ในการขับตัวอ่อนออกมาได้นะคะอันนี้ก็คือห้ามทานสำหรับคนที่กำลังจะบำรุงเตรียมที่จะท้องธรรมชาตินะแต่สำหรับคนที่จะไปทำเด็กหลอดแก้วแบบนี้ทานได้เลยนะคะเพื่อที่จะขับลิ่มเลือดขับซากประจำเดือนเก่าที่ค้างๆอยู่ในมดลูกเราแล้วก็มีการทานอินทผลัมเนี่ยที่บอกไปด้วยนะคะเออนิดๆหน่อยๆเนาะถัดมาก็จะเป็นในส่วนของการพักผ่อนค่ะทุกคนพักผ่อนก็คือง่ายๆ simple เลยนะคะนอนวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงซึ่งคุณหมอ nesttie เนี่ยเขาบอกว่านอนเยอะเกินไปก็ไม่ดีนะมันก็จะมีผลต่อฮอร์โมนมีผลต่อการตกไข่นู่นนี่นั่นเหมือนกันนอนน้อยเกินไปก็ไม่ดีนอนประมาณ เจ็ดถึ ถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยกำลังดีแล้วนะคะ เข้านอนก่อนสี่ทุ่มนะคะ สมมุติว่าเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วสี่ทุ่มนี่ตัวเราอยู่บนเตียงแล้วเนาะหลับได้หลับเลยนะคะ เพื่อที่จะได้รับ growth hormone ในช่วงประมาณสี่ทุ่มแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยหลับลึกได้ยิ่งดีเนาะแล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ก็จะใส่นาฬิกา smart watch ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะเช็คว่า nesttie หลับลึกหรือเปล่าเนาะเราต้องหลับให้ลึกนะทุกคนเพื่อที่สมดุลฮอร์โมนร่างกายเราอะดีแล้วก็คงที่อะไรประมาณนี้นะคะ ถัดมาค่ะในส่วนของเรื่องอารมณ์ จะบอกว่าไม่ให้เครียดก็คือไม่ได้เนาะ nesttie เข้าใจความรู้สึกของคนที่พยายามมาหลาย ๆ รอบแล้วแล้วก็คือไม่ติดสักทีนะมันก็จะมีความกังวลอยู่และยิ่งตัดสินใจจะเข้าสู่กระบวนการการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยเราจะมีความหวังอยู่แล้ว ความหวังทั้งหมดก็จะไปอยู่ที่คุณหมอ แล้วก็เทคโนโลยีใด ๆ ที่จะช่วยอะไรแบบนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งมันก็จะเป็นการกดดันตัวเองว่าแบบฉันจะได้ไหมมันจะติดไหมอะไรเงี้ย nesttie อยากให้เพื่อนๆปล่อยวางความคาดหวังตรงนั้นลงไปก่อนนะคะ แล้วก็โฟกัสในสิ่งที่ตัวเองทำตอนนี้ก็คือบำรุงไปก่อนให้มันดีๆเลยนะ ไม่เครียดปล่อยมัน let it go ช่างมันช่างแม่งอะไรเงี้ยช่างมันอะไรผ่านไปแล้วก็ช่างมันพยายามดูอะไรที่มันแบบบันเทิงเริงใจนะคะ ซีรีส์เกาลงเกาหลีที่มันทำให้แบบว่าเรามีความสุขกระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรแบบนั้นเนาะช่วยได้เหมือนกันนะคะ และในส่วนที่สี่นะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือการออกกำลังกายเนาะการออกกำลังกายของ nesttie เนี่ยเมื่อก่อน nesttie จะเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบ weight training นะทุกคนแบบยกหนักๆนู่นนี่นั่นนะเออซึ่งมันไม่ดีต่อร่างกายเราในช่วงที่จะบำรุงไข่นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันทำให้ฮอร์โมนมันสวิงนั่นเองเนาะเปลี่ยนมาเป็นการออกกำลังกายแบบเดินนะคะ เดินบนลู่วิ่งเดินเร็วเดินให้พอหอบหอบแต่ว่าเราสามารถพูดได้คุยได้นะคะ ใช้เลเวลนั้นในการเดินเนาะการเดินก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีต่ออาทิตย์นะคะ nesttie ก็จะเดินประมาณ สาม วัน สี่ วันแล้วแต่เลยนะคะ บางอาทิตย์ก็อาจจะไม่ถึงแต่พยายามเดินให้ได้แบบวันเว้นวันอะไรแบบนี้เนาะเดินขึ้นภูเขานะคะเออมันก็จะแอบเหนื่อยแอบหอบหน่อยเอออะไรประมาณนั้นนะจบในส่วนของการบำรุงไข่ของคุณแม่ๆแล้วนะคะ ว่าที่คุณแม่ทั้งหลาย เดี๋ยว nesttie ย้ายมาในส่วนของการบำรุงสเปิร์มเลยแล้วกันเนาะบำรุงสเปิร์มนะคะของสามี nesttie เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าผู้ชายเขาไม่ได้ชอบอะไรที่มันซับซ้อนหลากหลายเยอะแยะเยอะสิ่งเนาะถ้าเกิดว่าเราไปยัดเยียดเยอะเกินไป ก็อาจจะจบด้วยที่การไม่ทำอะไรเลยเนาะเอาเท่าที่ไหวนะ nesttie ก็จะมีวิตามินของเมเนวิตซึ่งเขารวมทุกอย่างไว้แล้ว ก็คือทานได้เลยทุกวันวันละหนึ่งเม็ดเป็นวิตามินยี่ห้อเดียวกับเอเลวิตของของออสเตรเลียนี่แหละที่ผู้หญิงทานเพื่อที่จะเตรียมตั้งครรภ์ก็คือทานตัวนั้นวันละหนึ่งเม็ดนะคะ แล้วก็จะมีทาน zinc เพิ่มนะเป็น zinc nano นะคะ ก็จะมีทานตัวนั้นด้วยเนาะแล้วก็ระหว่างวันนี่ก็จะมีกล้วยหอมเมล็ดฟักทองอะไรแบบเนี้ยที่เขาจะพอทานเป็น snack ได้ไข่ต้มนะคะ แล้วก็โปรตีนเสริมเช่นกันเนาะเพราะว่าเขาก็ต้องการโปรตีนไปบำรุงเหมือนกันนะจ๊ะและที่สำคัญเลยก็คือรากปลาไหลเผือกนะในที่จะต้มมามันจะมีรสค่อนข้างที่จะขมคือไม่ค่อนข้างหรอกคือมันขม มากๆนะขมมากๆแต่โชคดีที่สามี nesttie ทานนะคะเนื่องด้วยสองครั้งแรกที่เราทำไปเนี่ยเราไม่ได้บำรุงกันจริงจังเนาะแล้วเราเห็นผลลัพธ์แล้วก็รับรู้ถึงความรู้สึกซึ่งกันและกันว่าต้องจริงจังนะเพราะว่าเราผิดพลาดเรา fail มารอบที่สามที่เราจะไปทำเราจะไม่ fail อีกแล้วก็เลยต้องทานนะคะมันขมจริงๆยกดื่มวันละหนึ่งแก้วเนาะเช้าก็ได้เย็นก็ได้แล้วแต่แล้วก็พวกน้ำผึ้งใดๆนะคะน้ำผึ้งชันโรงอะโวคาโดก็จะทานคล้ายๆกันเลยค่ะสารอาหารมันก็ดีทั้งนั้นเนาะก็ช่วยบำรุงเนาะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอใครที่สูบบุหรี่อยู่ก็งดไปก่อนนะสามเดือนนะทุกคนเหล้าอะไรแบบนี้ก็คือลงงดไปก่อนเลยนะคะเพื่อลูกนะสามเดือนเองนะแป๊บเดียวอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนอนหลับให้เพียงพออะไรประมาณนี้เลยนะคะทำคล้ายๆกับผู้หญิงเลยทานคล้ายๆกันเลยแต่อาจจะมีเพิ่มจิงขึ้นมาเนาะกล้วยหอมรากปลาไหลเผือกนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะทั้งหมดทั้งมวลที่ nesttie กับสามีได้บำรุงกันเป็นตลอดระยะเวลาสามเดือนซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี้ย nesttie บำรุงตามคัมภีร์ของครูก้อยจากเพจ Baby and mom Thailand นะคะทุกคนสามารถหาได้เลยเดี๋ยว nesttie จะขึ้น detail ให้เนาะไปฟังครูก้อยบอกว่าทำไมเราต้องกินไขมันทำไมเราต้องกินโปรตีนทำไมเราต้องกินน้ำมะเขือเทศทำไมเราต้องงดนมวัวทำไมเราต้องกินนมแพะแทนเขาจะบอกไว้หมดเลยว่าทำไมนะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักครูก้อย nesttie แนะนำให้ไปฟังครูก้อยเลยครูก้อยยืนหนึ่งในใจของผู้มีบุตรยากอันนี้คือสโลแกนของเขานะคะใครที่อยู่ในข่ายของผู้มีบุตรยากแล้วเนี่ยต้องรู้จักครูก้อยนะคะเออเข้าไปดูได้เนาะก็คือการบำรุงของ nesttie ก็จะทำตามนั้นเลยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าไม่สะดวกที่จะซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็เอามา adapt ได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าสะดวกซื้อผลิตภัณฑ์แนะนำว่าให้ซื้อผลิตภัณฑ์ไปเลยนะคะเพราะว่าครูก้อยเนี่ยเขาผลิตขึ้นมาสำหรับคนที่มีบุตรยากจริงๆไม่มีสารใดๆที่ไปกระทบต่อร่างกายเราต่อฮอร์โมนเรามันก็จะช่วยได้เยอะแล้วก็มีผู้ที่ทำตามครูก้อยเนี่ยประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายเลยนะคะคนที่อยู่ในประเทศก็ตามต่างประเทศก็ตามนะคะมีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงคนที่แบบมีปัญหาทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะรังไข่เสื่อมนะคะเป็น PCOS สเปิร์มไม่มีหรือว่าแบบเข้าข่ายเป็นหมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือลองบำรุงตามครูก้อยดูคือแบบประสบความสำเร็จเยอะมากเลยนะคะทุกคนลองเข้าไปดูในเพจได้เลยนะจ๊ะไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพราะว่า nesttie ทำแล้วมันดีจริงๆและได้ผลจริงๆแล้วอีกอย่างนึง nesttie ก็ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะก็เลยอยากจะมาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆเนาะได้รับประโยชน์จากตรงนี้ไปพร้อมๆกันนะและสุดท้ายนี้นะจ๊ะ nesttie ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนที่กำลังตั้งใจที่จะมีน้องเข้าสู่กระบวนการรักษาอย่างราบรื่นเนาะขอให้ได้ไข่ที่สวยสมบูรณ์ได้สเปิร์มที่แข็งแรงนะคะได้ตัวอ่อนที่ผ่านการคัดเกรดคัดโครโมโซมมาอย่างดีแล้วนะเตรียมตัวให้ดีนะคะทุกคน nesttie เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้สามเดือนเองนะทำไปเต็มที่เลยเราจะไม่ผิดหวังจะไม่เสียใจเลยที่เราได้ทุ่มเทเวลาทุ่มเททุกอย่างในการบำรุงตัวเองในการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันจะต้องมีผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมแน่ๆเลยค่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะมาแชร์เทคนิคอะไรก็ติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย